ลี่ยนเพลงเป็นเป็นปั้นปึงได้ไหมครับปั้นปึง
อ๋อปั้นปึงเพราะ
ได้ครับได้ครับ
ปึงเอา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 เพราะนะ
ชอบชอบ
ปั้นปึงเพราะ
ผมอาจจะไม่ไม่เกิดไม่ทันแต่ว่าเปิดได้ครับเปิดได้
โดนไหมพี่สแตมป์เนี่ยถ้าเปลี่ยนเนื้อเนี่ยโดนเลยโดนเลย
จริงๆ หากขาดเธอคงหมดใจ ขาดเธอไปคงหมดกัน สิ่งที่ฝันวาดไว้อย่างสวยงาม อยู่กันมากันเท่าไร ผิดตรงไหนก็พูดกัน โปรดอย่าทำไปอย่างนั้นให้เจ็บใจ อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ ประโยชน์อะไร ที่ฉันต้องมีชีวิต
เพราะมากเลยนะ
อยู่เมื่อไม่รู้ ที่มีมันอยู่เพื่อใคร ฝากความทรงจำ คือเธอคนเดียวในใจ ขาดเธอไปจะอยู่ไป ก็เท่านั้
โอ้โห
น
สุดยอด
ประโยชน์อะไร ที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้ ที่มีมันอยู่เพื่อใคร ภาพความทรงจำ คือเธอคนเดียวในใจ ขาดเธอไปจะอยู่ไป ก็เท่านั้น อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆจะโกรธจะแค้นฉันนั้นมาแค่ไหน จงเข้าใจ ไม่เคยรักใครเท่าเธอ
ใช่ใช่พี่เพราะมากมากเลยอ่ะ เพลงเนี้ย ตบมือเลยอ่ะ ก็เป็นชาววันไหนว่างๆวันศุกร์เสาร์ก็
โหเพลงนี้เพราะมากอ่ะ
มาขึ้นมาขึ้นห้อง
พี่ร้องเพลงนี้เพราะมากจริงๆขอถามคำถามเดียว
ใช่ใช่เพราะมากเลยอ่ะ
ผมมีคำถามคำถามเดียว
ครับ
ไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านใช่ไหมครับแบบร้องเพลงดังอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มี
โอเคครับครับน้ำเต็มที่พี่เต็มที่สุดยอดจริง
นักเลงใจนักเลง
ใช่
เออ พงพัดใจนักเลง
พงษ์พัฒน์
ได้ได้
พี่ตุ๊กตาหัวเราะเลยพี่ตุ๊กตา
เพลงนี้เพลงนี้เพราะมาก
ไม่ใช่เพลงเนี้ยต้องเป็นคนขอไม่ใช่นิกิขอ
ตุ๊กตาครับส่งส่งชื่อเพลงนี้ให้ผมหน่อยครับหลังเออ
มีมาต่อ
เพลงอะไร
เพลงเมื่อกี้ที่พี่เขาร้องอ่ะเขียนยังไง
ปั้นปึง
อ๋อเออไอ้ปะปั้นปึงเห
บ้านปืน
ปั้นปึง
รอได้ได้
เขียนพิมพ์ให้ผมหน่อยครับ
พี่ปั้นปึงนี่อ่ะพิมพ์แล้วปั้นปึง
แต่เพราะจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอเพลงเพลงชอบเลยเพลงเนี้ย